บรรยายครับ
ครับก็มากันที่เวทีมวยราชดำเนินเลยครับวันนี้ก็วันพุธที่30ตุลาคมครับสิ้นเดือน
ชายวันเงินออก
ครับ
นะฮะหลายๆท่านก็ไปชมมวยหลายๆท่านก็อยู่กับครอบครัว รอดูคู่มันมวยไทยนะฮะ
ครับวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกระบี่ผมแดงครับคุณชูเจริญระวีอลามวงศ์จัดไว้ในศึกชูเจริญมวยไทยครับ
ครับ
นี่ก็เป็นคู่แรกที่เรานำมาฝากกันนะ
จะเป็นคู่ที่ 4 ของรายการครับคุณออสครับเทพพิทักษ์ ส.สมหมายเจอกับปราบศึกนาป่าพิทักษ์ชนคู่นี้เทพพิทักษ์ครับต่อน้ำหนักให้2ปอนด์112 ต่อ 114 ครับ ต้องมาดูแล้วครับว่าวันนี้มวยเก๋าอย่างเทพพิทักษ์เจอสดเลยชื่อดังนะฮะของภาคตะวันออกเลยครับ วันนี้ครับสำหรับปราบศึกนาป่าพิทักษ์ชนผู้ชื่อนี้มาแฟนมวยภาคตะวันออกรู้จักกันแทบทุกคนนะครับ
ครับเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์
ครับ
เป็นประจำเลยนะคนนี้
ถูกต้องครับ
ก็ต้องมาดูครับว่ามาที่เวทีมวยราชดำเนินจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับแฟนมวยชาวต่างชาตินี่ต้องบอกว่าไหลเข้ามา
โอ้วันนี้เยอะมากคุณน็อตนะครับ เหมือนว่ารถทัวร์มายางแตกอยู่หน้าเวที
แล้วไม่มีที่ไปก็มาดูมวยก่อน
<laughs> วันนี้ฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ย122 คน เยอะไหมคุณน็อต
สำหรับเวทีมวยราชดำเนินก็ถือว่าทะลุเป้าเลย
ครับ นี่นะครับมาดูครับวันนี้มาต่อยกรุงเทพแล้วผลงานจะเป็นอย่างไรครับ
แต่เจอกับของจริงเลยนะเทพพิทักษ์
ครับ
ส.สมหมายครับ
การผ่านมวยกระดูกมวยนี่ดูดีกว่าต่อน้ำหนักให้2ปอนด์3ฟอร์มหลังนะครับเทพพิทักษ์นี่ชนะคะแนนนันทวัฒน์ชอลุ่งโรจน์ครับชนะคะแนนเป็นต่อสแกทองรีสอร์ทครับล่าสุดมาสะดุดแพ้น้องให้กับนิชาวสุวิทย์ยิมยก4ครับส่วนปราบศึก3ฟอร์มหลังชนะรวดเลยครับคุณน็อต ชนะน็อกวิษณุพรทอพาน49ในยกที่4ที่พัทยาครับ หลังจากนั้นชนะคะแนนเพชรทองไทยเกียรติเทวฤทธิ์ที่ราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวครับที่ราชดำเนิน
ก็ถือว่าผลงานถือว่าโอเคเลยทั้งคู่
ครับ
แต่แค่ทางด้านมุมแดงนี่มาสะดุดแพ้น็อกครับ
มวยชื่อดังของภาคตะวันออกครับวันนี้
โดนหมัดไป2หมัดเลยครับทางด้านเทพพิทักษ์
เป็นมวยเตะขาต่อยหมัด นะครับหมัดคมเลยครับลูกครับหมัดซ้ายเตะซ้ายเทพพิทักษ์มวยเข่านะครับ
ถือว่าออกหมัดได้น่ากลัวครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่ครับเสี่ยวเข้าไปอีกโอ้โหอาวุธหนักเลยครับทางด้านปราบศึก
ครับ ลุ้นต้นๆนะ
อาจจะมองว่าทางด้านเทพพิทักษ์นี่ไฟล่าสุดแกโดนน็อกมา
ครับ
น่าจะมีอาการแหยงอยู่ครับ พยายามล็อกเด้งตีครับเทพพิทักษ์
กรรมการชุมพลอินตยศนะครับเป็นผู้ห้าม คู่นี้เลทเปิดนะครับเทพพิทักษ์ได้เปรียบ5-4
นี่ครับโอ้โหพยายามจะโยนเข่าเข้ามาครับเทพพิทักษ์
แต่ชกไป2ยกดีเสมอเทพพิทักษ์เท่านั้นนะคุณน็อตมาต้นๆนี่โค้งไปเคงมาแล้วครับ
พยายามจะเดินเข้าหาครับ ถ้าจับไม่ได้นี่ก็ลำบากเหมือนกันครับปราบศึกนี่แกมีโต้มีเถียงตลอด
อาวุธแรงด้วย
พยายามจะบิด เข้าไป
ไปเน้นเกาะในไว้ก่อน
โอ้โหยัดไส้มาครับเทพพิทักษ์
ปราบศึก ขอวงนอกครับอุ้ยมีศอกต้องระวังเลยหมัดก็มาครับ
ออกมาได้สวยครับ ทางด้านปราบศึก แต่ถ้าโดนบทโดนบี้มากๆจะเป็นยังไงครับเทพพิทักษ์นี่เข่าในเหนียวแน่นเลย
ครับ อ้าวแล้วมีอะไรครับตรงนั้นนะครับแตกแล้วคุณน็อต หางคิ้วขวาครับ
ยุงกัดหรือเปล่าครับ
โอ้โหยุงกัดเลือดเยอะขนาดนี้เป็นสภากาชาดเลยครับ
นี่ครับโอ้โหหักได้ไปอีก หน้าทิ่มเลยครับปราบศึกนี่ครับวิ่งเข้าหาเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้นี่สไตล์นี่บ้าเลือดแล้วครับ
ครับ
ได้เลือดแล้ววิ่งเข้าหาแล้วทางด้านเทพพิทักษ์ครับ
โอ้โหไม่อยากอยู่วงนอกอยู่แล้วเจ็บ
ก็รู้ตัวแหละครับว่าอยู่วงนอกนี่ปราบศึกนี่ออกอาวุธได้ดีโอ้โหเตะหลุดไปโดนลงโทษเลยครับปราบศึก
อ้าวศอกซ้าย ดูครับที่ประกบในแล้วเสียเปรียบเลยครับปราบศึกกรรมการชุมพลบอกออกมานี่ไอ้น้อง
แต่ต่อยหมัดแล้วก็ฟันศอกได้สวยโอ้โหถีบหน้าครับ
ว่าบาทาลูกพัดสะอาดเอี่ยมเลยลูกนี้ หมดยกที่3ครับ ผ่านไป3ยกครับแม่โดนเข่าไปซะ นะฮะ น่วมเลยครับ
อิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวรอบดึก
ปราบศึก แฟนมวยก็มองแล้วครับว่าเห็นเข่าเนี่ยมันเห็นระเบิดครับปราบศึกตอนนี้ ไม่พอประกบในแล้วดูเสียเปรียบไปนะถ้าเล่นวงนอกเนี่ยเทพพิทักษ์เห็นแข้งก็เหมือนเห็นระเบิดเหมือนกัน นะ
ก็ต่างฝ่ายต่างมีดีคนละอย่าง
ใช่ครับสถานการณ์แฟนมวยเขามองเนี่ยทางด้านเทพพิทักษ์ได้เปรียบ2-1ครับ มาดูยก4คุณดอส
ถึงจะมีเลือดครับแต่ก็ได้เปรียบโอ้โหนี่ครับโดนศอกไปครับทางด้านเทพพิทักษ์
พาแล้วโดนเลยแข้งซ้าย แม่จังหวะหวดแข้งนี่ชัดเจนครับ นี่แหละครับวงนอกคุณน้องอย่างที่ผมได้เรียนไปครับ
วงนอกทำได้ดีครับนี่ครับโอ้โหเตะหลุดโดนตลอดเลยครับเทพพิทักษ์พยายามเตะหลุดอีกแล้วแต่ยังไม่ได้โต้ครับ พยายามเดินดันวางแข้งขวา บิดมาบิดมา อุ้ยยังไงครับล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มล้มครับโอ้โหหักมาสวยงามครับ เทพพิทักษ์อยู่บนดูดีกว่า
ครับ
แต่แกเดินหน้าดีจริงๆครับเทพพิทักษ์ นี่ครับเตะขวาหลุดไปแต่ก็โดนครับพยายามยัดไส้มาครับปราบศึกยัดไส้คืนไป
คนละทีครับดวลที่ใน เอาละแยกออกมาใหม่ครับ
คู่นี้นี่ออกอาวุธกันอร่อยเลยครับ นี่ครับโอ้โหแลกเป็นแลกครับวางซ้าย
เดินเข้าหาเทพพิทักษ์ ต้องเดินติดนะครับ ต้องระวังแข้งด้วย รับใต้ปีกตีตี ดูครับในเทพพิทักษ์ไม่กลัวเลยครับ โอ้โหแต่ปราบศึกสิครับประกบในแล้วทำลำบาก
เป็นมวยจังหวะวงนอกนะถ้าอยู่วงในลำบากโอ้โหแต่เตะหลุดไปครับเทพพิทักษ์
ครับ
พยายามเดินเข้าไปล็อกเสียบเข้าไปคืนซ้ายมาครับปราบศึก ก็รอดักจังหวะแล้วครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
ครับ
เทพพิทักษ์นี่ขวาปราบศึกนี่ซ้าย อะไรครับพยายามดวลกันวงในครับ เดินดีจริงๆครับเทพพิทักษ์ นี่ครับเตะซ้ายหลุดไปโอ้โหโดนคืนเลยครับจับได้เกี่ยวดันเข้าไปตีเข่าขวา แต่ซอยมาครับบิดบิดกันอยู่ ยังทำอะไรไม่ค่อยถนัดครับ
ครับ แต่ก็ถอยตั้งรับแล้วครับเทพพิทักษ์ เอาเดินเข้ามาปราบศึกซ้ายพลาดโดนเลยโอ้โห
เตะหลุดนี่โดนทันทีครับล็อกโอ้โห จังหวะล็อกนี่อยู่เลย
ครับ
เทพพิทักษ์นี่แกล็อกเอวนี่ปราบศึกไม่มีโต้ไม่มีเถียงเลยครับ พยายามเดินมาวางแข้งซ้ายจับนี่ครับจับไม่มีเถียงเลยครับดูครับ
ครับ
โอ้โหโดนล็อกใต้ปีกนี่จบเลย ต้องเดินแล้วครับปราบศึก นี่ครับโอ้โหแกต้องบอกว่า เหมือนเป็นทีเด็ดอะ
ครับโอ้แล้วเททิ้งเลย
น่าจะทราบเลยครับว่าปราบศึกนี่โดนลูกนี้เข้าไปแก้ไม่ตก
ครับ
โอ้โหหมดยกที่4ครับ
สถานการณ์หมดยกที่4นะครับ เมื่อแต่ละคำมันลดครับคุณออสอยู่ทางด้านเทพพิทักษ์ได้เปรียบ7-4
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
ครับ
ทั้งที่ดูว่าทางด้านเทพพิทักษ์นี่ทำได้ดี
เนี่ย2 รองครับ 7-4 ครับ โอ้โห แม่ยกสุดท้ายนี่ก็เหมือนชิงดำเลยคุณน็อต
ครับสถานการณ์แค่นี้ชิงดำแน่นอน
ครับ
ใครจะเดินครับปราบศึก เนี่ยจะออกซ้ายไม่ออกครับเตะหลุดไป เดินแล้วครับวางแข้งซ้าย เดินเข้าหาต้องออกอาวุธด้วยนะครับนี่ครับเตะ
ครับ
ล่างไปครับทางด้านเทพพิทักษ์ ปราบศึกเตะซ้ายจับได้ล็อกเอวนี่ครับถือว่าเป็นทีเด็ดไม้ตายเลยครับของเทพพิทักษ์วันนี้ จังหวะล็อกเอวนี่โอ้โหปราบศึกแก้ไม่ค่อยตกนี่ครับเตะขวาคืนหมัดมาแต่ยังไม่เข้าครับยัดไส้ไปอีกทีหนึ่ง เดินเดินเดินซ้ายแลกแข้งกันครับ นี่ครับโอ้ยโดนเตะล่างก็เสียจังหวะไปเหมือนกันครับปราบศึก
โอ้โห
นี่โอ้โห
แม่แต่เข่าแกนี่จัดเข้าไปนี่เต็มๆเลยครับคุณน็อต
ถือว่ามีอาวุธเข่า เป็นทีเด่นเลยครับ
ครับ
ทางด้านเทพพิทักษ์เนี่ย อาจจะปราบศึกเดินเข้าหาโอ้ยต่อยหมัดโดนเหมือนกันครับ
นี่ครับมีลุ้นตรงนี้แหละครับ
ออกหมัดได้ดีนะครับ
โอ้โหเล่นเอาเสียว
แต่ออกน้อยไปหน่อย นี่ครับชักช้าโดนขวาเลยครับพยายามจะต่อยไม่ถึงอีก กองเชียร์ทางด้านมุมแดงนี่ก็ ให้ตั้งรับเลยครับ พยายามเดินเข้ามาโอ้โหยัดไส้เข้าไปเตะซ้ายครับปราบศึก ออกไม่ออกครับ นี่โอ้โหชิงออกก่อนครับทางด้านเทพพิทักษ์ ใครออกก่อนถึงก่อนแน่นอนครับ
นาป่าแกก็ปราบศึกนาป่าพิทักษ์ชนนี่แกก็พยายามจะเดินเข้าไปครับแต่ก็ยังเก่งๆไม่กล้าออกครับออกซ้ายก็โดนบังเอาไว้
เตะไม่ค่อยเข้าครับ เตะไปนี่ติดบังหมด มีอะไรต้องใส่เลยครับ
ครับ
ช่วงปลายยกสุดท้ายนี่ครับพยายามจะต่อยหมัดนี่ครับพอต่อยหมัดนี่ก็มีอาการเหมือนกันครับเทพพิทักษ์ แต่ถ้าล็อกได้นี่โอ้โหอยู่เลย นะครับช่วงปลายยกเลยครับจะมีเสียวอีกไหมครับ
ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
เนี่ยมั่นใจเลยครับเทพพิทักษ์ประสบการณ์นะ โอ้โหปราบศึกก็บอกว่ามาต้นๆนี้ได้ลุ้นเลยครับ แต่เอาเทพพิทักษ์ไม่ลงครับสุดท้ายกรรมการชุมพลดินตยศครับรวบรวมคะแนนชูมือให้กับเทพพิทักษ์ ส.สมหมายชนะคะแนนปราบศึกนาป่าพิทักษ์ชนไปครับด้วยคะแนน 49-48 คะแนนทั้ง3เสียงเลย